สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีช่วงยาม ช่วงเย็นนะครับ ช่วงนี้นะครับ ตอนเย็นนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะไปลงตอนเช้านะครับ ทุกคนนี่ครับ คลิปนี้จะพามาดูข้าวกอใหญ่ของผมเหมือนเดิม กอใหญ่ นะครับ ใครที่ทำการเกษตรนาข้าวนะครับ ก็อยากได้ข้าวสวยข้าวงามทุกคนนะครับ นี่คือข้าวสวยข้าวงามนะครับ กอใหญ่ของผม นี่ครับ ซึ่งก็กอใหญ่ อุดมสมบูรณ์ นะครับ ก็เพราะว่า ผมใส่ปุ๋ยเรื่อยๆนะครับ ผมใส่หน่อยๆนะครับ แต่ว่าใส่เรื่อยๆนี่ครับ ผมไม่ได้ใส่หลายเด้อครับนี่ครับ แต่คนว่า ใส่หลายมันจะบ่ตายบ่นะครับ ผม การใส่ปุ๋ยหน่อยนะครับเฮ็ดให้ข้าว มัน ดูดกินปุ๋ยนะครับทีละเล็กทีละหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเจริญเติบโต แตกกอออกนะครับ นี่คือต้นข้าวผมกอใหญ่มากเลยครับ ก็จะลงไปถ่ายใกล้ๆทุกคนเบิ่ง ดินหล่มนะครับ ดินเหลว ลงไปบ่ได้นะครับ ผมเลยบ่ลงนะครับ ดินหล่มดินเหลวนะครับ นี่คือ นาข้าว ที่ สวยงามนะครับ แล้วก็ คันผู้ใดเฮ็ดได้แบบนี้ครับ ได้ผลผลิตดี นี่ครับ เฮ็ดให้นาข้าวมีประสิทธิภาพ บ่มีขาดการขาดทุนนะครับ มีแต่จะได้ กำไร นะครับ นี่ครับ นี่เป็นข้าวเจ้านะครับ ที่ผมเคยลงคลิปให้ เพื่อนๆทุกคน เบิ่งนะครับ ว่าเฮ็ดแบบไหนมันถึงจะงามแบบนี้ นี่ครับใส่ปุ๋ยสูตรใด ถึงจะงามกอใหญ่และ เขียวดนเขียวนานนะครับ ข้อสำคัญนะครับ การ เฮ็ดนาข้าวนะครับ เราต้องรักษาความงามความเขียวนะครับ นี่ครับ ครับไม่เขียวแบบนี้แสดงว่ามันอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่ครับกำลังแตกยอดออกมาอีกก็มีแล้วพี่น้องพุ่นนะครับ เบิ่งเลยครับ นี่คือข้าวอุดมสมบูรณ์ มันจะแตกออกมาเลย ข้าวของผมนะครับ บ่ได้มีแค่ 3-4 ต้น คือข้าว 3 เดือนนะครับ อันนี้เป็นข้าวเจ้านะครับข้าวเจ้าข้าวหอมมะลินะครับ ข้าวหอมมะลิ นี่ครับจะแตกกอดีกอใหญ่นะครับ พาไปเบิ่งหลายๆกอนะครับ ทุกคนนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งแต่กอเดียว กอนี้ก็กอใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ กอนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน กอนี้ก็กอใหญ่นะครับ ทุกกอนะครับ นี่ครับ นี่คือผมเฮ็ดนาข้าวปีแรกนะครับ คือปักดำปีแรก แต่ว่าผมหว่านก็บ่งามนะครับ ล้มเหลวนะครับ ก็งามอยู่นะครับ แต่ว่ามันได้ข้าวหน่อยนะครับ ปีที่แล้วนะครับ พื้นที่ 1 ไร่กับ 1 งานนะครับ ผมได้ข้าวแค่บ่ถึง 20 กระสอบ ปีนี้ผมตัดสินใจปักดำเลยครับ ปักดำข้าวงาม นี่คือมุมนี้นะครับ ขี้งัวจะหลายเป็นพิเศษนะครับ เห็นไหมครับ มุมนี้เขียวงาม มันจะพาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งนะครับ ฝั่งพุ้นนะครับ นี่อีกมุมหนึ่งครับ มุมนี้นะครับ ก็มันจะขึ้นช้านะครับ ก็เพราะว่ากล้าผมนี่ กล้าปักดำเป็นกล้าอ่อนนะครับ กล้าเพิ่งใส่ปุ๋ยมันแหลวนะครับ มันอ่อนเฮ็ดให้กว่ามันจะติดนะครับ ก็เลยปรับโตช้านะครับ แต่ว่าคันได้ติดแล้ว ขยายเจริญเติบโต แตกกอได้ดีมากเลยครับ อาจจะขึ้นช้านะครับ แต่ว่ามันเจริญเติบโตเร็วนะครับ นี่ครับ ใบใหญ่ อุดมสมบูรณ์ นี่ครับ มุมนี้ครับ กำลังเริ่มแตกกอนะครับ แต่ว่าก็งามคือกันนะครับ พุ้นน่ะ เขียวปึ๊ดเลย เห็นบ่ครับ ข้าวผมเขียวทน เขียวนานนะครับ เขียวเป็นเดือนแล้วครับ เดือนปลายแล้วเด้อครับเด้อ นี่ครับ ผ่านไป 1 เดือนแล้วก็ยังเขียวอยู่คือเก่านะครับ นี่ครับ ถึงมีหญ้าก็จริงครับ หม่องใดมีหญ้าก็เอาปุ๋ยหว่านหยอดใส่เด้อครับ จะช่วยให้ข้าวมันยืดท่วมหญ้านะครับ นี่ครับ ของผมก็มีอยู่ครับ บ่แม่นว่าบ่มี นี่ครับ หม่องนี้มันบ่มีนะครับ ดอกหญ้า เพราะว่าผมบ่ได้ถอนนะครับ พุ้นครับ หญ้าก็หลายเป็นพิเศษอยู่ครับ ก็บ่ปานใดนะครับ ก็ถือว่าบ่หลาย นี่ครับ ซุมต้นน้อยครับ ซุมนี่ นี่ครับ เพราะว่าหม่องนี้น้ำลึกนะครับ ข้าวก็เลยขึ้นช้า แต่ว่าขึ้นช้ามันก็เขียวงามนะครับ พุ้นนะครับ งามคักงามแน่ ใครอยากได้ข้าวงามแบบนี้ก็ใส่ปุ๋ยได้หน่อยเด้อครับ แต่ว่าใส่เรื่อยๆนะครับ ถ้ามีหญ้าก็ต้องถอนล่ะครับ พาไปดูอีกมุมหนึ่งครับ มุมนี้นะครับ จะมีต้นไม้นะครับ นี่ครับ ต้นไม้ มุมนี้จะสูง มันจะยืดเป็นพิเศษนะครับ นี่ แต่ว่ามีผักแว่นนะครับ ผมดึงผักแว่นออกนะครับ ถอนออกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็หว่านปุ๋ยใส่หน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อช่วยให้มันขยายแตกกอนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ มุมนี้นะครับ มุมนี้ก็เขียวเหมือนกันนะครับ งามเหมือนกัน นี่ครับ มาดูใกล้ๆ นะครับ ทุกคน นี่ครับ ตอนนั้นยังน้อยๆ อยู่ครับ ตอนนี้เริ่มแตกกอใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นครับ มุมนี้ นี่ครับ ส่วนมุมนี้นะครับ มุมนี้ผมสามใหม่ทีหลังนะครับ ก็กำลังแตกกอขยายกอนะครับ นี่ครับ กอจะเล็กนะครับ มุมนี้ นี่ครับ นี่ส่วนมุมนี้ก็งามอยู่ครับ สีเขียวนะครับ นี่ครับ มุมตรงที่ผมสาบนะครับ นี่ตั้งแต่ผมเริ่มลงคลิปแรกๆ นะครับ ลงตั้งแต่ตอนผมปักดำตกกล้านะครับ เพื่อนๆ ทุกคนไปเบิ่งย้อนหลังได้นะครับ ว่าเป็นแบบใดนะครับ ตอนผมปักดำนี่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ สวัสดีตอนเช้าวันนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ จะพาทุกๆ คนมาดูเกี่ยวกับนาข้าวเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนนะครับ ตื่นเช้ามาก็ต้องไปตัดหญ้านะครับ ทุกคน การเกษตรนะครับ ใครชอบทำการเกษตรนะครับ ใจรักอีหลีนะครับ ถึงจะทำได้นะครับ คันใจบ่มักอีหลีก็เฮ็ดบ่ได้นะครับ การเกษตรเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากเลยนะครับ แล้วคนว่าง่ายๆ บ่ได้ลงทุนสูงนะครับ บ่ได้ลงทุนสูงนะครับ แต่ว่าเขาลงทุนไปแล้วมันจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับ ยกตัวอย่าง นี่ครับ แปลงนี้นะครับ ผมเคยลงคลิปหลายคลิปนะครับ แปลงที่เพิ่นใส่ปุ๋ยหลายนะครับ แล้วปุ๋ยขึ้นกินข้าวเพิ่นนะครับ ตอนนี้บ่แม่นปุ๋ยขึ้นกินแล้วครับ ยาแล้วครับ วัชพืชขึ้นหลายขนาดนี้ครับ หลายมากเลยครับ นี่บ่ครับ ผักอีหินนะครับ นี่ครับ อย่างหลายเลยครับ นี่คือเฮาลงทุนไปแล้ว เฮาใส่ปุ๋ยนะครับ มีทางเดียวนะครับ ก็คือแก้ได้ ก็คือจ้างนะครับ จ้างคนมาถอนเท่านั้นนะครับ ไผล่ะครับจะมาถอนให้ นี่ปัญหาหลักๆ ก็คือขาดแรงงานมาจ้างถอนให้นะครับ ตอนเพิ่นใส่ปุ๋ยใหม่ๆ งามนะครับ นี่ครับ ปุ๋ยขึ้นกินข้าวเพิ่น บัดทีนี้หญ้าขึ้นแทนครับ บัดทีนี้ก็งามก็งามแต่เลาะคันแทนานะครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ หลายขนาดครับ เพิ่นบ่ถอนออกนี่ ผลผลิตเพิ่นจะได้น้อยมากเลยนะครับ นี่ครับ ส่วนแปลงนี่นะครับ นี่ แปลงข้างล่างนี่ น้ำหลายอยู่นะครับ ขนาดเพิ่นปักดำเอานี่นะครับ นาดำ นาดำกับนาหว่านนะครับ บ่แตกต่างกันดอกครับ เบิ่งเอาโลดนะ คันควบคุมหญ้าบ่ได้ก็ขึ้นเต็มนะครับ ไปว่าจะสู้นาหว่านไม่ได้นะครับทุกคน แปลงนี้นะครับ แปลงนี้ก็ดีแน่นะครับ เพราะว่ามันมีน้ำ นี่ครับว่าเฮ็ดนาข้าวน้ำหลาย มีได้ประสิทธิภาพมากกว่านะครับ ได้ผลผลิตสูง ดีกว่านาที่บ่มีน้ำนะครับ แล้วก็เป็นบางพื้นที่นะครับ บางแปลง แปลงนี้อยู่สูง แต่ว่าหญ้าไม่มีนะครับ บ่เหมือนกันนะครับ ข้าวแต่ละแปลง แล้วแต่ไผจะโชคดีครับ ข้าวนี่คือข้าว 3 เดือนนะครับ ข้าว 3 เดือน เดือนนี้เดือน 8 เดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 8 9 10 อีก 2 เดือน ผมว่าจะได้เก็บเกี่ยวแล้วครับ แปลงนี้ ข้าว 3 เดือนนี่ครับ คันใส่ปุ๋ยก็ใส่ได้อยู่ครับตอนนี้ นี่คันเกินนี่ก็เริ่มกลมแล้วก็บ่ต้องใส่นะครับ เลยเวลาใส่ปุ๋ยข้าวแล้วนะครับ มีท่าเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างเดียว ส่วนแปลงนี้นะครับ น้ำบ่ขาด น้ำบ่ขาดนี่มีข้อดีหลายอย่างนะครับ มีพืชใต้น้ำในน้ำที่กินได้นะครับ มีหลายอย่าง ยกตัวอย่าง นี่ครับ ผักพายนะครับ บ้านผมเรียกผักอีโจก นี่ครับ กินได้นะครับ เห็นบ่ครับ นี่กินได้ แล้วมีอีกผักหนึ่งชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ ผักกอ ผู้ใดเคยเห็นผักกอบ่ครับ ผักกอ กอคล้ายๆ คือบัวนี่แหละครับ ผักกอ นี่ครับ ในนี่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเบิ่งนะครับ ผักกอมันเป็นแบบใด ผักกอ ผมว่าผมเห็นอยู่แถวนี้นะครับ อันนี้บัวนะครับ ไม่ใช่ผักกอนะครับ นี่ครับ ผักกอที่กินได้นะครับทุกคน นี่ผักกอนะครับ เห็นบ่ครับ เดี๋ยวผมจะดึงมาให้เบิ่งนะครับ นี่ก็คือผักกอนะครับ คล้ายๆ คือบัวเนี่ยครับ นี่ครับ ผักกอเห็นบ่ครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ ผักกอ ใบมันแบบใด ใบมันแบบนี้นะครับ ผู้ใดเคยกินอาจจะรู้จักนะครับ เพราะว่าแถวพี่น้องแถว สปป.ลาวนะครับ ประเทศลาวหลายนะครับ นี่ครับ ผักกอ แถวผักกอยังบ่พอครับ ยังมีหลายๆ ผักนะครับ นี่ครับ นี่คือผักกอ ยังมีสาหร่ายน้ำนะครับ ใต้น้ำนะครับ นี่ถ้าเกิดสาหร่ายน้ำแสดงว่าดินดีนะครับ ทุกคน นี่ครับ สาหร่ายน้ำ ใส่น้ำแบบใดนะครับ สาหร่ายน้ำก็คือ มีหลายชนิดนะครับ สาหร่ายน้ำ ข้าวงามนะครับ นี่เห็นบ่ครับ นี่คือผักกอนะครับทุกคน นี่ผักกอ สาหร่ายน้ำแบบใดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ทุกคนเบิ่งนะครับ นี่ครับ นี่คือสาหร่ายน้ำนะครับ นี่ครับ สาหร่ายน้ำ ผู้ใดเลี้ยงปลาครับ เอาไปปลูก นี่ครับ ปลูกไว้นะครับ สาหร่ายน้ำอยู่ในน้ำเท่านั้นครับ ขาดน้ำก็คือแห้งตายทันทีเลย นี่ครับ สาหร่ายน้ำ เห็นบ่ครับ สาหร่ายน้ำ ส่วนตัวนี้ก็คือผักกอ นี่ครับ ก็คล้ายๆ บัวแหละครับ แต่ว่าไม่ใช่บัวนะครับ นี่ครับ นี่คือสาหร่ายน้ำนะครับ สาหร่ายน้ำก็คือมันจะอยู่เฉพาะหน้าที่ดินดี มันถึงจะขึ้น คันดินบ่ดีก็บ่มีสาหร่ายน้ำเลยครับ นี่หน้าแปลงนี่เพิ่นดินดีมากเลย มีสาหร่ายน้ำนะครับ ที่ผมดึงเมื่อกี้นะครับ นี่อยู่ต้นนี้นะครับ นี่แปลงนี่ นี่ครับ อยู่นี่ นี่ครับ สาหร่ายน้ำอยู่นี่นะครับ อันนี้ก็คือดินดีนะครับ หน้าเพิ่น นี่ครับ สาหร่ายน้ำ ส่วนแปลงนี่ แต่ละแปลงบ่คือกัน ไกลกันลิบลิ่วเลยนะครับ แต่ละแปลง ออกมากันเดียวกัน แปลงเดียวกัน ใกล้ๆ กัน เป็นหยังคือบ่งาม เห็นบ่ครับ งามบ่ครับ หน้าน้ำครับ แปลงนี้ นาน้ำคนละเจ้าเฮ็ดนะครับ นาน้ำที่ลุ่ม ที่ลุ่มนี่ทำยากนะครับ ถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่ถูกเวลา นี่ครับ สาหร่ายน้ำอย่างหลายเลยครับ สาหร่ายน้ำ ผู้ใดเลี้ยงปลานะครับ สาหร่าย นี่คือสาหร่ายที่ผมดึงมาให้ทุกคนเบิ่งนะครับ นี่ครับ นี่มันยังน้อยอยู่ครับ ตัวนี้ ตัวนี้สาหร่ายยังน้อยอยู่ครับ ตัวนี้กับแม่กระชัยนะครับ นี่คือสาหร่าย เกิดสาหร่าย สาหร่ายน้ำจืดนะครับ ก็มีบัวนะครับ เกิดธรรมชาติ นี่บัว คือบัวหยัง นี่คือบัวแคะ บัวขาวครับ ดอกจะเป็นสีขาว นี่คือบัวนะครับ เดี๋ยวเป็นดอกผมจะมาลงคลิปให้ทุกคนเบิ่งนะครับ นี่ครับ นี่คือหน้าน้ำนะครับ นี่ครับ น้ำท่วมตาย ได้ข้าวแน่บ่ได้แน่ล่ะครับ ก็ได้อยู่ครับ อาจจะบ่ดีนะครับ บ่คือที่สูง แบบนี้ นี่ครับ แบบนี้ แบบนี้เป็นข้าวกลางนะครับ ข้าวเหนียวเหมือนกัน เป็นข้าวกลาง แปลงนี้ก็เป็นข้าวเหนียวคือกันครับ แต่ว่าคนละสายพันธุ์นะครับ นี่ครับ เนื้อที่ก็หลายนะครับ นี่ ปริมาณนะครับ เพิ่นเฮ็ดได้นะครับ สาหร่ายน้ำหลายๆ สิ โอ้ เพิ่นจะได้ข้าวอย่างงามเลยนะครับ เพราะว่าหญ้าบ่มี มีแต่สาหร่ายนะครับ มันแก่มามันก็ตายนะครับ สาหร่ายน้ำ บ่คือประเภทหญ้า ดอกหญ้านะครับ ทุกคน ไม่เหมือนกันนะครับ หญ้าดอกหญ้าประเภทซุมนี้ถืกน้ำก็ยิ่งงามนะครับ ยกตัวอย่างเช่นหญ้าหวาย นี่ครับ หม่องนี้ครับ มีแต่หญ้าหวายนะครับ เพิ่นดำนา นี่ครับ แต่ตอนนี้ก็บ่มีนะครับ ก็เหลือแต่น้ำข้าวนะครับ ข้าวก็คือจะแตกกอบ่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำลึกเกิน นี่ครับ นาที่ลุ่มเป็นแบบนี้แหละครับ ได้ผลผลิตแน่บ่ได้แน่นะครับ ก็คาดเดาบ่ได้ คือนี้ครับฝนฟ้าอากาศนะครับ ฝนตกมาดีก็น้ำหลายบ่มีที่ระบายนะครับ ส่วนแปลงนี้นะครับ เจ้าเดียวกันเพิ่นก็งามอยู่ครับ เป็นข้าวกลางนะครับ ก็ได้อยู่บ่กี่กระสอบนะครับ สำหรับผมคิดว่านะครับ ทุกคน นี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทุกคน นี่ครับ นี่ครับ นาข้าว อันนี้เพิ่นใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ แต่ว่ามันแก่เต็มที่แล้วเพิ่นจึงมาใส่ ตามจริงต้องใส่ได้ แต่มันยังอ่อนอยู่นะครับ